ครับวันนี้เรามาแอวสวนอินทผลัมอำเภอสารภีเฮานะครับ มาเลยครับ มาจุดนี้ก่อนแน่ นี่ครับ อันนี้คือสวนของพ่อเลี้ยงเฮานะครับ ไร่แสงเพ็ชรนะครับโอ้รับรอง สวนมีเยอะแยะร้อยกว่าต้นนะครับ เอาว่าแล้วไปหน่อยโอ้ ปะแล้ว อยู่นี่บ่ได้ โอ้มาเลยนะครับมาเพ่ เอาละครับตอนนี้เรามาทำคลิปเลยนะครับเนาะเรามาดูนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับของอำเภอสารภีของจังหวัดเชียงใหม่ครับตัวนะ ด้านนี้เลยครับเชิญครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ เป็นจักจักเลยนะครับ มาแบบใกล้ชิดเลยนะครับเยอะกินก็ได้อ้ำอายก็เหมาะขนาดเออเนี่ย โอ้ยเหมาะขนาด มาเลยครับมาเลย อำเภอสารภีเฮาบ่ได้นะครับนี่ แนะนำนะครับมาเวยๆ จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับมาเร็วๆนะครับ โอเคครับ โอเค